โฆษณาน้ำหน่อยโฆษณาน้ำหน่อย โฆษณาน้ำหน่อย เขาไม่ได้จ่าย
น้ำนี้หล่อเหมือนผมครับ
ตลกอีกครับ เอาเวลาเอาเวลา สลามอะลัยกุมสวัสดีครับผม theyus นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กันที่โรงเรียนพัฒนาวิทยานะครับ
แล้วก็
แล้วก็กำลังรอรวมที่จะ เดินทางไปที่จังหวัด
ตรังครับ
ตรังเนาะ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวติดตามรับชมได้เลยครับไปกันเลย
สวัสดีครับ
พร้อมที่จะไปยัง
พร้อมที่จะนอนครับผม
<laughs> ขึ้นรถปุ๊บนอนปั๊บเลยประมาณนี้หาที่นอน
ผมว่าไม่นอนว่าไม่นอนคืนนี้
เดี๋ยวเราดูบรรยากาศบนรถแต่เดี๋ยวแล้วกันนะ
เราดู ครับผม ครับจบ
โอเคครับ ครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลารวมแล้วนะครับ รวมแล้วก็ชี้แจงกำหนดการต่างๆที่จะเดินทางไปที่จังหวัดตรังนะครับ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะครับ คนก็ทยอยมานะฮะคนตอนนี้ก็ มากันเยอะเลย ทางนี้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  โอ้ ตอนนี้นะครับกำลังรอเขา เปลี่ยนรถอยู่นะครับ พอดี ทางผู้หญิงนะฮะก็เพิ่งเดินทางมาถึงที่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวกำลังสับเปลี่ยนกำลังลงจากรถอยู่นะฮะเดี๋ยวรอ ขึ้นบนรถตะเดี๋ยวนะครับ รอต่อไป โอ้ ครับ ไปเดี๋ยวเราขึ้นรถกันนะครับ ไป อ่ะ โอเค guys เราอยู่ข้างหน้าเลยนะฮะตอนนี้สวัสดีครับเพื่อนขึ้นมาแล้วขึ้นมาเลย let's go guys สวัสดีครับท่านหยอง ท่านหยองไม่สนใจกูเลยอ่ะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเจอบรรยากาศบนรถกัน ตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเดินทางไป ที่จังหวัดตรังนะครับเดี๋ยวผมขอตัว นอนก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันตอนเช้าพรุ่งนี้นะครับ โอเค
2,000 years later.
นี่ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ ตอนกลางคืนนี้ก่อนนะครับว่า เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเดินไปที่ละหมาดกันนะครับ ไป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  บอกว่าตอนนี้ง่วงนอนมากเลยนะครับ เมื่อคืนบนรถก็ หลับหลับตื่นตื่นเนาะ ก็ มึนๆสลึมสลือเลยหน้าตอนเช้า ตอนนี้เป็นเวลา ตี 3:12มึน บรรยากาศกลางคืน นี่ เขาเดินไปที่ละหมาดกัน คุณแม่ยังมึนๆอยู่เลย <laughs> หมดแรงเลยนอนไม่ค่อยจะหลับกันจริงๆ โอ้ย เดินไปห้องน้ำแป๊บ ไป เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
ง่วงครับ
ง่วงครับ <laughs> ไม่ง่วงกันทุกคนเลยวะ กูก็ง่วงไม่ได้นอนเลย เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง ว้าวอร่อยเลย อันนี้ปังนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อนจะออกเดินทางไป ลงทะเลนะครับ โอเค
ความทรงจำที่แสนดี
เดี๋ยวฮัลโหลหน่อยฮัลโหล
ฮัลโหลแมวไกล จะไปไหนวะ
อ่ะนี่หลังจากกินข้าวจะไปไหนต่อ ไปลงเรือเลยไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้นะ เพื่อนกินข้าว
Dia mau atas kapal laut.
กับปลาเหล้า
Kapal laut แต่ว่าไม่รู้
ไม่ใช่ขึ้นเรือยอชต์เหรอ
Dia mau atas kapal laut แต่ว่าไม่รู้ว่ามันปิดได้ไหมก็ไม่รู้
อ่ะกินข้าวเหรอกินข้าว
เห็นก้าวไหม
กินข้าวโอเค ครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่พักของเราแล้วนะ
อันดามันทะเลอันดามัน
ทะเลอันดามัน เป็นจังหวัด
หาดอะไรวะหาด
ตรังนั่นเองไม่รู้ว่าหาดอะไรนะคิดเอาเองนะ เดี๋ยวจะ ตั้งชื่อข้างล่างนี้นะ ว่าเป็นหาดอะไร ตรงที่เราอยู่ บรรยากาศข้างหลังนะฮะ
ปากแม่งนะครับเยอะฮะปากแม่ง ยุบปากแม่ง
อยู่แล้วอะครับ
หาดปากแม่ง
นี่ฮัลโหลฮัลโหลเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างนี่
โยโยโย่
ไป
ครับวันนี้นะครับเอ้ยมาได้ดิวันนี้นะครับเรามาทะเลกันนะครับ ทะเลเพื่อเพื่อนนะครับเพื่อกับความสุข
โอเค เราไปวาร์ปขึ้นบนเรือกันแต่เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันก่อน ครับผมตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปขึ้นเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางขึ้นเรือแหละ
ขึ้นด้วยคนนะครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกัน
bye bye
ไป let's go let's go
Let's go
ไป
เออปิดกล้องนะ
let's go ยัง <laughs> ไปไปขึ้นเรือกันยังไปเดี๋ยวเรา ไอ้กุ้งครับ จานฟาโลจาน ฟ้าไม่สนนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินไป ไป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  ยาวๆยาวๆเราถ่ายยาวๆ แม่เรียมครับแม่เรียม แม่เรียมรีบไปไหนครับแม่เรียมนี่จะไปขึ้นเรือแล้ว
โดนรัด
สวยเชีย
แน่นอนค่ะ
นี่กะยากะยาว่าไง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะจะขึ้นเรือแล้วถึงเราจะป่วยอยู่แต่เราก็ต้องสวยทุกสถาน่การณ์
ขึ้นเรือแล้ว นี มันต้องสวยไว้ก่อน ไปเลย
ไม่ได้นี่เด็ก
Let's go let's go ว่าไงมิดว่าไงมิด ไปเลยไปเลย ไปเดี๋ยวเราวับไปบนเรือกันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็วาร์ปมาอยู่บนเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไป ในเกาะต่างๆที่ ตามที่เขาได้กำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของทะเลกันนะครับ โอเค let's go ครับผมตอนนี้ก็กำลังรอที่จะลงน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าในทาง ถ้ำมรกตกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเตรียมพร้อมลงกันเลยนะครับ พร้อมไหมบอยัง โอ้พร้อมอยู่แล้ว ไปเจอกันใต้น้ำเลยนะครับ
นะครับตอนนี้นะครับเราก็ลงมาในน้ำแล้วนะครับจับดีๆจับดีๆสะบัดขาไปเลยไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
อันนี้เป็นพี่ๆนะครับพี่สตาฟ บรรยากาศข้างในถ้ำนะครับ ก็จะ ประมาณนี้เลยครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า
คนหน้าคนครับโน้มตัวมาด้านหน้าครับอย่าโน้มตัวไปด้านหลังแบบนั้น
ครับผมตอนนี้ก็ ถึง ที่เรา จะเล่นน้ำกันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ทะลุถ้ำมรกตเรียบเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าวสนุกมากเลย โอ้ดูบรรยากาศครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาถึง จุดแรกของเราแล้วนะครับ เป็นถ้ำมรกตนะครับ ก็ทะลุมาเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ ดู เพื่อนๆเราอยู่ทางข้างหลังครับ บรรยากาศสวยมากเลยนะครับ ถ้ามาเจอจริงๆ ต้องมานะครับ ต้องมาแบบมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ ว่ามันมหัศจรรย์แค่ไหน นะครับ มันสวยมากเลยนะครับ ดูใต้น้ำครับ ไงบ้างเมื่อกี้
สนุกมาก
สนุกมาก
น้ำโคตรโคตรเค็ม
กี่อึบกี่อึบเมื่อกี้กี่อึบ กี่อึบ
ประมาณ10 อึบได้
10 อึบโอ้โหของผม20แล้วครับ
แล้วก็
เค็มชิบหายเลย
ไม่ใช่อึบในปากอย่างเดียว อึบในจมูกด้วย
เข้ามาได้กี่รูนะ สนุกไหมสนุกไหมสนุกไหมทริปนี้ สนุกไหม
ต้องรอดูยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงไฮไลท์ยังไม่
อันนี้เพิ่ง10%
อันนี้เพิ่ง 10% นะฮะเพิ่งมาเที่ยว 10%
เดี๋ยวต้องดูต่อไปนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันนะครับ ว่ากระโดดน้ำจะเป็นยังไง โอเค let's go ปิดให้หน่อยดิ
ฮะ
ปิดหน่อย
ปิดเหรอปิดไงอย่างเงี้ย
ครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรวมกันนะครับ ที่ถ้ำมรกตนะครับ เดี๋ยวรอรวมกันนะครับ รวมถ่ายรูปกัน โอ้ อ๋อ เปิดกูแค่ สนุกสุดๆเลยนะครับ เราถ่ายรูปรวมแป๊บนึงครับเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเป็นไงบ้าง
ก็
สนุกไหม
โอเคเหนื่อยหิว <laughs> ไม่ได้พาขนมมา
<laughs> หิวเลย
ไม่ได้สัตว์
ไม่มีสัมภาระเดี๋ยวรอเขาชี้แจงก่อน เดี๋ยวรอเขาชี้แจงก่อนเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปที่สถานที่ต่อไปนะครับโอเค บรรยากาศสวยมากครับตอนนี้ ว้าว โอ้เดี๋ยวเราออกจอข้างนอกกันนะครับ Yeah? Street. 5 minutes. Yes. 5 minutes. 5 minutes. Okay, fighting. ไปสั้น ยอด น้ำใสมากเลยนะครับตอนนี้ น้ำใสมาก สนุกสุดสุด ครับผมตอนนี้ก็ พักกินข้าวเที่ยงก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่สถานที่ต่อไปนะครับ โอเค ตอนนี้เพลียมากนะครับ ขออนุญาตกินข้าวก่อน ดูข้าวดูข้าว วู้อร่อย อร่อยมากเลย อันนี้จานที่2แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งโอเค ครับผมตอนนี้ก็ ถึงสถานที่ต่อไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเป็นไงบ้างหมัดไหวไหมโอ้ยสุดยอด เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะฮะ
เร็วเจอปลาฉลามด้วย
เมื่อกี้เจอปลาฉลามอ่ะ
โดดตรงกลางเลยเรือยังไม่ทันจอด
ตรงกลางโอ้โห อยู่แล้ว
เจอปลาฉลามด้วย
เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกับสถานที่ที่2ที่เรามานะครับก็สนุกมากได้ ดำน้ำชมปลากินน้ำทะเลด้วย <laughs> เดี๋ยวเราไปเจอกันสถานที่ที่3นะครับนี่ไปเลย สุดยอด
สวยมากสวยมากใช่ ถ้าจะมาที่
จะบอกว่าต้องมาครั้งแรกนะฮะครั้งแรกในชีวิต
Seriously
ต้องมาอยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามันต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะฮะถึงจะรู้ว่าธรรมชาตินั้นน่ะ
สวยแค่ไหน
สวยงามแค่ไหนนะครับ
แล้วก็สิ่งที่อัลลอฮ์สร้างโอ้โห
สิ่งที่เราสร้างนะฮะโอ้สุดยอดมากเลยนะครับ
ผมชี้ให้ดูนะแต่เวลาพอผมบอกไม่ต้องเงยหน้ามามองหน้าดูตามที่ผมชี้ไปเลย ชี้ไปเลย ทีนี้ถ้าผม
ครับผมหลังจากที่เราไปดำน้ำไปดูปะการังนะเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็แต่เดี๋ยวก็จะไปต่อกันที่เกาะเชือกนะครับ เดี๋ยวก็ จะต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ 40 นาทีนะฮะก็โดยประมาณนะตอนนี้ก็ รีแลกซ์ไว้ก่อนนะฮะ บรรยากาศรอบๆดูบรรยากาศรอบๆ
2,000 years later.
นี่เราก็ไม่ต้องนอนกันนะครับ เรามีหน้า
ครับหลังจากที่เราได้ไป ดำน้ำดูปะการังกันนะครับ ก็สนุกมากนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นกิจกรรมของวันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับก็จะเดินทางไปที่พักแล้วนะครับโอ้ยเหนื่อยมากนะครับ กิจกรรมจะมีกิจกรรมอะไรหรือเปล่ารอติดตามรับชมด้วยนะครับ บาย